สวัสดีค่ะ เซลแป้งร้านดีเจริญยนต์ค่ะวันนี้เราอยู่ในช่วงขาย วันนี้นะคะแป้งจะมานำเสนอตัว Yamaha XSR 900 นะคะ จะเป็นปี 2019.20 นะคะ เลขไมล์น้อยมากเลยนะคะ ประมาณ 3,300 คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 259,000 นะคะ ต้องบอกเลยว่าราคากำลังน่าเล่นมากเลยนะคะ คันนี้ที่เข้ามาจัดว่าเป็นรถไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ โดยสภาพโดยรวมรอบคันเนี่ยที่แป้งเช็คมาเบื้องต้นนะคะ ถือว่าสมบูรณ์มากๆ จะมีรอยการใช้งานเล็กๆ น้อยๆ บริเวณท่อแค่นั้นนะคะ โหมดการขับขี่มีมาให้ 3 โหมด จะขี่ชิลๆ เน้นควบคุมง่ายก็จะทำได้สบายเลยนะคะ หรือถ้าหากต้องการแรงบิดสูงสุดนะคะ เครื่องยนต์บล็อกนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ช่วงล่างปรับมาจาก MT-09 นะคะ ใช้งานบนถนนได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ Traction Control Slipper Clutch มีมาให้ครบเลยนะคะ ใครที่ชอบรถเพรียวบาง เน้นความคล่องตัว ไฟกลมเรโทรคลาสสิก แต่แรงบิดเนี่ยไม่น้อยหน้าใครเลยแป้งแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเครื่องยนต์ร้านเรามีรับประกันหลังการขายนะคะ หากลูกค้าซื้อรถออกไปนะคะ รถมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการใช้งานตัวเครื่องลูกค้าสามารถเข้ามา service ที่ร้านได้เลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งทางร้านเราเวลาซื้อรถเข้าเราก็จะเช็คว่ารถล้มหนักไหมอุบัติเหตุไหมหรือมาเยอะเกินไหมเราก็จะไม่ได้รับ ก็คือต้องผ่านมาตรฐานการคัดกรองของทางร้านก่อนนะคะ ถึงจะซื้อเข้าค่ะสำหรับราคาขายนะคะอยู่ที่ 259,000 บาทนะคะ ตัวนี้ดาวเริ่มต้น 15% นะคะ อยู่ที่ 38,800 บาทนะคะ ผ่อนสูงสุด 4 ปีนะคะ หรือ 48 งวดอยู่ที่ 6,400 บาทนะคะ เรทนี้ยังไม่รวมค่าประกันชั้น 1 ค่าโอนนะคะ ก็ถ้าเป็นรวมๆแล้วคันนี้ออกรถอยู่ที่ 61,000 บาทนะคะ ทีเนี้ยตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเรามีโปรพิเศษพิเศษแค่ 5 วันเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่เลือกจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีโปรโมชั่นดาวครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งรายละเอียดเป็นยังไงแนะนำให้ลูกค้าโทรสอบถามแป้งเป็นเคสๆเลยนะคะสำหรับเอกสารที่ใช้ในการจัดไฟแนนซ์ก็เหมือนเดิมเลย ถ้าลูกค้าเป็นพนักงานประจำก็ใช้ statement ย้อนหลัง 6 เดือน สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนธุรกิจส่วนตัวหลักๆ ขอต้องมี statement แล้วก็เกี่ยวกับใบจดทะเบียนใบประกอบการนะคะ ก็เดี๋ยวแป้งเรามาเบิ้ลท่อเดิมให้ฟังนะคะ ต้องบอกเลยว่าท่อเดิมคันนี้เครื่องแน่นไมล์น้อยคุ้มราคาสุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากดูรูปรถรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าดูที่ www.dbigbike.com ได้เลยนะคะ หรือโทรหาเซลล์แป้งตามเบอร์ 0661601119 นะคะ add ไลน์ที่ pang1342 ได้เลยนะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกคนกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์กันเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ